นี่ฟรีดาวน์ผ่อนสบายครับ เริ่มต้นแค่ 8,300 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอัลติสมือ 2 ไว้ใช้งานเป็นโฉม All New ปี 19 ครับ คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตรนะครับ ตัวรุ่น 1.6G นะครับ 125 แรงม้า รถหมดสัญญาเช่า ไม่ใช่รถแท็กซี่ครับ รถปี 19 คันนี้นะครับ ราคาก็ไม่ได้แรงด้วย 479,000 บาทเท่านั้นเอง หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ การันตีโครงสร้างไม่มีชนนะครับ คือรถเนี่ยคันนี้เรามีใบเซอร์ให้ด้วยนะ แล้วก็ภายในก็สวยนะครับ การตกแต่งเนี่ยเป็น two-tone ขาวดำแบบนี้ เบาะหนังสภาพตึงๆ สวยๆ นะครับแอร์แบ็ก7ใบ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ เครื่องเล่นวิทยุพร้อม แอร์ออโต้ เกียร์ CVT ครับสำหรับตัวรุ่นนี้ ราคา 479,000 บาทครับ คันนี้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ เรามีไฟแนนซ์รองรับทุกสถาบันในประเทศไทยนะครับ และผ่อนสบายเริ่มต้นแค่ 8,300 บาท ถ้าหากว่าต้องการข้อมูลการออกรถคันนี้เพิ่มเติม รีบตัดสินใจเบอร์ติดต่อผมขึ้นให้แล้วอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ